สวัสดีค่ะ มาพบกับสวนแลนาเฮากันในยามเย็นๆของวันที่ 11 มิถุนายน 2566 นะคะ วันนี้สวนแลนาเฮาเราจะพามาชม แปลงฝรั่งหงเป่าสือกันนะคะ เราทยอยลงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนักค่ะ อันนี้เพิ่งจะลงได้ไม่กี่ต้นเนี่ยค่ะ เพิ่งได้ 15 ต้น เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ นี่ค่ะ ฝนตกใส่น้ำก็จะท่วมตามร่องนะคะ เราก็จะทำแปลงปลูกประมาณนี้ค่ะ ก็จะขุดเป็นร่องน้ำนะคะ ด้านข้างเนี่ยค่ะ แล้วก็ยกแปลงสูง แปลงแถวนี้นี่คือปลูกได้หลายวันแล้ว แต่ว่าฝนตกมา <laughs> น้ำเซาะเนี่ยค่ะ แต่ว่าฝรั่งก็ยังดูสดชื่นอยู่นะคะ ตัวนี้จะเป็นพันธุ์หงเป่าสือค่ะ เราจะมีลงอยู่ 3 สายพันธุ์นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือหงเป่าสือก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะลงหงจ้วนสือ แล้วก็มีชมพูพันทิพย์ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะมีเขียนป้ายติดไว้เนาะ อย่างนี้ค่ะ หงเป่าสือ นี่ค่ะ ต้นพันธุ์ของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบทาบกิ่งนะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวอีกประมาณสัก1 เดือนเราก็จะมาแกะพลาสติกตรงนี้ออกนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้คือเขาติดดีแล้วค่ะ เป็นเนื้อเดียวกัน แต่ว่าเราอยากให้เขาสนิทกว่านี้ ก็คือเราต้องมาตัดพลาสติกออก ถ้าไม่ตัดออก จะทำให้ต้นเขากิ่วได้นะคะ นี่ค่ะ แปลงตรงนี้ทั้งแปลงเราก็จะทำเป็นของพันธุ์หงเป่าสือนะคะ ส่วนอีก2สายพันธุ์เราก็จะลงอีกที่อื่นค่ะ ก็คือลงคนละแปลงกัน นี่ค่ะ ช่วงนี้ก็เริ่มทำแปลงเพิ่มนะคะ ที่เห็นตรงหน้าก็คือจะเป็นน้องชายค่ะ เขาก็จะทำแปลงเพิ่มให้เราเพราะว่าฝนตกทุกวันแล้วทำแปลงลำบากค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็คือทำแปลงเพิ่มนะคะ เมื่อยบ่พ่อใหญ่
โอ้ย
อันนี้แปลงหนึ่งใช้เวลาขุดนานไหมคะ ประมาณกี่วันคะ
โอ้มื้อนึงถ้าเฮ็ดดีๆก็4-5แปลงเลยวะ
ป๊าดเก่งขนาดนั้นเลยบ่
เออถ้าบ่ฮ้อน
ปื๊ด
มันบ่ได้หลายเดะนี่สำคัญฝนมันตกฝนมันตกเฮ็ดงานบ่ได้
นี่ค่ะก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆแปลงฝรั่งของเรานะคะ ก็เดี๋ยวจะทำให้สุดนู่นเลยนะคะ นี่ค่ะ สุดเขตแดนตรงนี้นะคะ ส่วนด้านนี้เดี๋ยวเราก็จะทำร่องน้ำให้กว้างกว่านี้ เดี๋ยวเราจะมาขุด เพราะว่าเรามาปลูกใกล้ต้นไผ่เนาะ เดี๋ยวเราก็จะมีมาตัดต้นไผ่ออกนะคะ เพราะว่ารากต้นไผ่เขาจะถึงต้นฝรั่งแล้วมันจะทำให้ต้นฝรั่งแบบ ไม่โต เนี่ยค่ะ เราก็จะมาขุดร่องน้ำ ตรงนี้ขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็เราก็จะ ตัด กอไผ่ตรงช่วงนี้ออก เพราะว่าเดี๋ยวรากไผ่เขามา เขาใช้มาถึงต้นฝรั่งนะคะ มันจะ ทำให้ต้นฝรั่งเขาหากินไม่ได้ แล้วก็จะ โตช้าหรือว่าอาจจะตายไปด้วยเลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกองปุ๋ยหมักของเรานะคะ ที่เราเอาไว้ใส่พวก ผักผลไม้ของเรา นี่ค่ะ ร่องน้ำก็จะมีน้ำค้างอยู่นะคะ เพราะว่าฝนตกเพิ่งหยุดไปเมื่อกี้ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะว่าฝรั่งของเรา เป็นยังไงบ้าง ปลูก ไปกี่เดือน โตแค่ไหน แล้วก็มีวิธีบำรุงยังไง เพื่อนๆพี่ๆที่มีประสบการณ์ก็สามารถแนะนำเราได้นะคะ แล้วก็ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง สวนแลนาเฮาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ